เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามขอสรุปผลงานระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมุทรสงคราม ดินแดนแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ยังคงชีวิตและสภาพความเป็นอยู่ดั้งเดิม โดยสามารถผสมผสานกับชีวิตในปัจจุบันได้อย่างกลมกลืน ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดสมุทรสงคราม จึงมีชีวิตที่สงบเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งยังต้องประสบกับปัญหาภัยทางธรรมชาติ ความยากจน ความขาดแคลน ความเจ็บป่วย ที่ต้องการเกื้อกูลช่วยเหลือ ท่ามกลางปัญหาและความเดือดร้อนดังกล่าว เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามจึงเป็นองค์กรหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในส่วนภูมิภาค ที่จะเข้าไปให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ทุกข์ยากได้อย่างรวดเร็ว และทันต่อเหตุการณ์ เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามปัจจุบันมีนางมณีรัตน์พรหมเขียว ดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม และคณะกรรมการที่ร่วมปฏิบัติงานจำนวน ยี่สิบห้า ราย โดยในช่วงระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ของสภากาชาดไทยดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่เป็นเลิศครบวงจร ได้ออกหน่วยเพื่อเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคดวงตาและอวัยวะ พร้อมกับการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา มีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ราย และบริจาคอวัยวะจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ราย ยุทธศาสตร์ที่สอง การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว ด้านการบรรเทาทุกข์ ออกเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพแก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัย เยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพแก่ผู้ยากไร้ ยุทธศาสตร์ที่สาม การพัฒนาและขยายบริการโลหิตผลิตภัณฑ์และพลาสมาและเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต การออกรับบริจาคโลหิต ร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา มีผู้บริจาคโลหิตทั้งหมดจำนวน สิบสาม ครั้ง จำนวนผู้บริจาคโลหิต ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ได้ปริมาณโลหิต สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ซีซี โครงการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวร ณ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม ยุทธศาสตร์ที่สี่ การพัฒนาและส่งเสริมสุขภาพชีวิตของประชาชน งานด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ผู้พิการและด้อยโอกาส ห้า ครั้ง จำนวน ห้าร้อย ชุด โครงการกาชาดรวมน้ำใจสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการกาชาดรวมน้ำใจสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ร่วมมอบชุดลูกเสือเนตรนารีให้แก่นักเรียน ร่วมเยี่ยมนักเรียน รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ยุทธศาสตร์ที่ห้า การพัฒนางานบริหารจัดการแบบบูรณาการเชิงรุก งานรับเสด็จ ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารบริการโลหิตแห่งชาติที่สี่ ณ จังหวัดราชบุรี ร่วมงานประเพณีและงานรัฐพิธีในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ด้านการประชุม ร่วมประชุมกิจการด้านกาชาดของจังหวัดสมุทรสงครามอย่างต่อเนื่อง งานกิจกรรมพิเศษ ร่วมพิธีเปิดนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติ โครงการแสงนำไทย ไทยทั้งชาติ เดินวิ่ง ปั่นป้องกันอัมพาต ร่วมงานฌาปนกิจศพเด็กชายธนากร ชินลำ ผู้บริจาคอวัยวะให้แก่สภากาชาดไทย ณ วัดลาดเป้ง ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม และร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองสมุทรสงคราม เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมและเต็มใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจด้วยความทุ่มเท อุทิศตนเพื่อนำมาซึ่งความผาสุกและคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวจังหวัดสมุทรสงครามสืบต่อไป สวัสดีค่ะ